กาสวัสดีค่ะมื้อนี้แอดมินจะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปติดตามพี่เปิ้ล โดยจาป่อจะเป็นคนพาไปสอบถามความฝัน ซึ่งงวดที่ผ่านมาแอดมินได้ยินข่าวมาว่าเลขของพี่เปิ้ลเข้า งวดนี้เราก็บ่พลาดที่จะมาติดตามสอบถาม เอาตัวเลขเด็ดๆความฝันดีๆไปฝาก เอฟ ซี บ่เว้าหลายค่ะ ไปรับฟังความฝันและตัวเลขเด็ดๆพร้อมๆกันเลยค่ะ
น้องเปิ้ลนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องเปิ้ลสิเป็นจั่งใดก็ให้น้องเปิ้ลเว้าให้เราฟังเนาะค่ะเนาะเอาฝันว่าจั่งใดน้องเปิ้ล
ค่ะสวัสดีค่ะก่อนอื่นต้องเกริ่นไปก่อนนะคะเพราะว่าหนูเป็นคนดูแลแม่เพราะว่าแม่นี่เป็นโรคเป็นโรคไอ้มะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หมอว่าสิอยู่ได้ประมาณสามเดือนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหนูเองเป็นคนดูแลแม่ตั้งแต่เล็กไปมาพบมาพบระยะสุดท้ายมันบ่ทันแล้วนะคะหมอตีให้สามเดือนแต่ว่าแม่หนูนั่นอยู่ได้สองเดือนกับสิบสามมื้อนะคะ
จ้ะ
หนูเฝ้าแม่อยู่โรงพยาบาลศรีสะเกษประมาณยี่สิบกว่ามื้อแล้วส่งต่อมาเป็นตลาดนะคะ วันที่หกมิถุนายนหกสี่นี่ เป็นวันที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตหนูนะคะหนูนี่คุกคีกับแม่มาตลอดนะคะไอเรื่องความฝันนะคะพี่น้อง
ค่ะ
คือไอวันที่สองวันที่สองยามกลางเว้นหนูฝันมันมาจ้ะ
โอ้เนาะ
หนูฝันว่าแม่น่ะเพิ่นไอมาให้แล้วมายิ้มนำแล้วเพิ่นซี้มาใส่กรอบรูปกรอบนี้หนูก็บ่ฮู้ว่ามันมันแปลว่าหยังหนูเลยกราบตีนแม่แล้วถามแม่ว่า
อืม
แม่มันสิเข้าพรรษาแล้ว แม่อยากได้ไอ้ผ้าอาบน้ำฝนบ่อยากได้เทียนพรรษาบ่หรืออยากได้ทำบุญให้บ่เราก็พยักหน้าเนาะจ้ะแล้วก็หนูอันหนูไอ้กราบตีนเราแล้วก็ลูบหัวหนูแล้วก็เอาสีมาใส่กรอบรูปกรอบนี้
อืม
วันนี้หนูกราบตีนเราแล้วให้ที่หนูถามว่า แม่อยากได้ผ้าอาบน้ำฝนเอ่อไอ้อยากได้ไอ้ไอ้เทียนพรรษาแม่นบ่มันสิเข้าพรรษาแล้วเราพยักหน้าเนาะค่ะ
อืม
หนูก็เราก็เลยสีมาใส่กรอบรูปนี้นะจ๊ะไอ้รูปนี่เนี่ยหนูก็บ่เข้าใจหมายความว่าหยังเพิ่นสีมาเนาะจ้ะแม่นะแต่ว่าให้ฝันเป็นโตหนูบ่สามารถอธิบายได้เนาะจ้ะให้มึงเอาเพราะว่าแม่หนู
บ่บ่บ่ทันฝันเป็นโตเนาะน้องเปิ้ลเนาะโอ้ค่ะแต่ว่าฝันเห็นกรอบรูป
แม่นค่ะแม่นแม่น คือคือมันสีใส่กรอบรูปเพิ่นนะจ๊ะคือเราเกิดวันที่หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นเอมเอมรณะวันที่หกมิถุนาสองห้าหกสี่เนาะจ้ะ
ค่ะ
เวลาการเสียชีวิตของเพิ่นเพิ่นเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับแม่กับพ่อไออยู่กับพ่อกับกับหนูค่ะ ดูแลแม่วินาทีสุดท้ายก่อนสิ้นใจของแม่คือสิบเก้าวันที่หกมิถุนาเวลาสิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะคะ
ค่ะ
หนูทำเวลาเลย
โอ้
หนูจนเป็นบาปอะค่ะ
สิบเก้านาฬิกา
ค่ะสามสามสิบสี่สามสิบสี่นาที
สามสิบสี่นาที
ไอ้สี่สิบไอ้ไอ้สี่สิบเก้าวิจ้ะ
สี่สิบสอง สี่สิบเก้า
จ้ะสี่สิบเก้าวินาที
สี่สิบเก้าวินาทีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ หนูแบบว่าคือคนเป็นบ้าเสียเส้นเฮ็ดหยังบ่ถือเลยนะ
โอ้ค่ะค่ะ
แม่ก็เลยบอกว่า อันก่อนแม่สิเสียนะแม่ได้สั่งหนูไว้ว่า แม่เอาสินสีแดงแม่เคยใส่ เอาเสื้อที่แม่เคยล่ำแถน มาใส่ให้แม่ได้ลูกว่าซั่น คันแม่ตายพระเวทแม่จะใส่อั่นตับหมูแม่จักเทื่อเด้อเพิ่นว่านะคะ
อืม โอ้เพิ่นสั่งเสียไว้
ค่ะหนูก็แต่งให้แม่พระเวทแม่กินแต่แม่ตายแหละค่ะเพราะว่า ไอ้เสาเตียงแรกหนูแต่งนี่หนูบ่ใส่อีหลีค่ะตับหวานคือหนูสิซื้อแต่แนวแนวไอ้แนวแม่หนูมาคือข้าวปุ้นกับขนมดอกบัวเรามา
โอ้ค่ะ
แล้วซึ่งมีไอ้งานสังฆทานไอ้ งานสังฆทานอยู่ไสก็สร้าง เราเฮ็ดมีและข้าวปุ้นนะคะไปเฮ็ดโรงทานเขาโดยเฉพาะเราเองแต่เราเป็นผู้เฮ็ดแต่หนูเป็นคนไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านที่เขามีสังฆทานนะคะ
อื
เพราะแม่หนูละคนใจบุญแต่ผาใดค่ะ
ม ค่ะ อัน
ค่ะ
น้องเปิ้ลนี่ ฝันในวันที่สองนี่บ่ได้ฝันกลางคืนแม่นบ่คะ
ค่ะฝันยังกลางเว้นค่ะหนูนอนเว้นหนูฝันจนหนูก็สะดุ้งตื่นมา
โอ้ โอ้ว่าแม่มามาไห้ใส่น้องเปิ้นบ่
ค่ะ
แล้วก็ซี้ใส่กรอบรูปตัวนี้
แม่นตอนนี้ค่ะ
โอ้ค่ะท่านผู้ชมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องเปิ้นที่เพิ่นฝันยามกลางเว็นเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าฝันมาบอกเป็นโตเป็นตนนี่ยังบ่ทันได้ฝันเนาะน้องเปิ้นเนาะ
จ้ายังไม่ได้ฝัน
โอ้ยังบ่ทันได้ฝันเด้อค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าเพิ่นก็ฝันแต่เพียงเท่านี้เนาะน้องเปิ้นเนาะฝันว่า
ค่ะ
แม่มาไห้ใส่ยามกลางเว็นมาซี้ใส่กรอบรูปน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ
ใส่กรอบรูปเพิ่นเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ
บาดนี้ก็เมื่อคืนนั้นฝันอีกอยู่บ่น้องเปิ้นฝันจั่งใดบ่เมื่อคืน
เมื่อคืนก็ฝันอีกค่ะฝันว่าเลยครับรถกระบะเจ้าของค่ะรถกระบะดีแม็กนะคะ
โอ้ค่ะ
ฝันว่าเลยครับถอยหลังไปซ่อนกันหัวในหน้าบ้าน
โอ
เสาต้นนั้น้นะคะ
ค่ะ ครับครับตำคันหัวหน้าบ้าน
ค่ะ ไอ้
ค่ะ
หลังท้ายรถพังยับค่ะป้ายทะเบียนบ่อยใหม่นอหนูแปดหนึ่งเก้าเก้าค่ะ
โอ้บอใบไม้นอหนูแปดหนึ่งเก้าเก้าโอ้ค่ะฝันเมื่อคืนเนาะตัวนี้เนาะ
แปดหนึ่งเก้าเก้า ค่ะ ค่ะ ไอ้ฝันเมื่อคืน
อืมค่ะ
แต่ว่าฝันฝันเมื่อคืนค่ะฝันแต่ว่า แต่ว่าตามหลักการฝันนี่ฝันยังเว้นสิแม่นก็ฝันกลางคืนนะพี่น้อง
อืมค่ะท่านผู้ชมก็ตามที่น้องเปิ้นเพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะยามกลางเว็นสิแม่นกว่ากลางคืนบ่น้องเปิ้นบ่
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่าสิเข้าพรรษาแล้วหนูก็สิ
อืม
ซื้อผ้าอาบน้ำฝนไปทำบุญให้แม่ครับเฮ็ดข้าวหม้อแกงหม้อหยังไปประมาณนี้แหละค่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าแม่เพิ่นอยากได้นะเทียนพรรษาพรรษานะ
อืมค่ะท่านผู้ชมก็นี่ค่ะก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องเปิ้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
อ่า
แต่ว่าฝันมาบอกเป็นโตนี่ก็ยังบ่ทันได้ฝันเนาะน้องเปิ้นเนาะแต่ว่าก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะว่าแม่ของน้องเปิ้นนี่มาให้ใส่แล้วก็ซี้ใส่กรอบรูปเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะใส่กรอบรูปนะ
ค่ะคือคือมื้อมรณะเพิ่นนี่ก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศเกิดของเพราะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่คือ
สองห้าหนึ่งหนึ่งวันเกิดเพิ่นนะคะ
โอ้วันเกิดเพิ่น
วันวันวันที่เพิ่นสิ้นใจนี่วันที่หกมิถุนาสี่สี่เออห้
โอ ค่ะ
กสี่ค่ะ
โอ้ค่ะ
นี่ล่ะเป็นวันที่หนูเจ็บปวดที่สุดในชีวิตค่ะพี่น้อง
อืมค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่
เออ แล้วเพิ่นก็บอกว่าไอ้ เอาเสือเอาสีแดงๆแม่ใส่ฟอนกาดำไม่แม่ใส่ในเด้อกันแม่สิตายอีหลีก็ได้เพิ่นมา
อืม
หนูอยู่เป็นจากหนูเด้ครับมอเตอร์ไซค์บิงมาเอาสินตัวนั้นไปแต่งหน้าศพเฮ็ดศพแม่หมดทุกอย่าง
อืม ค่ะ
ตามตามเจตนารมณ์ของแม่นะคะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องเปิ้ลค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะน้องเพิ่นก็บ่จักสิบอกคือกันว่าเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมใส่ดุลพินิจเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
อ่า ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคันน้องเปิ้ลฝันอีกจั่งใดก็ติดต่อเข้ามาหาจ้าปอค่ะ
ติดต่อทางแอดนะคะเพราะว่า เพราะว่าไอ้วันที่สิบนี่หนูต้องเดินทางไปทำงานที่ชะอำนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าหนูบ่ได้อยู่แต่ว่าหนูบ่รู้ว่างานจะเสร็จตอนไหนแต่ว่าถ้าหนูกลับมาก็แอดแล้วสิมาติดตามหนูเองนะคะ
อืมค่ะ
ถ้ามีอีหยังก็ถ้ามีอีหยังก็ติดต่อทางแอดเพิ่นนะคะเด้อ
อืมค่ะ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 สุดท้ายนี้ก็จ้าปอก็ขอขอบคุณน้องเปิ้ลหลายๆเนาะค่ะเนาะที่มาแบ่งปันความฝันให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ สาธุให้โชคให้มาในการนี้ค่ะงวดงวดสิมานะคะสาธุ
ค่ะแม่นค่ะสาธุเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
เพราะว่าหนู หนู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 ไอ้วันที่สิบหนูก็ต้องไปแล้วนะคะแต่คันหนูมีความฝันหยังอีกหนูก็สิให้จ้าปอมาติดตามอีกนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะว่าหนูไปอยู่ถึงวันวันที่เลขสิหวยสิออกนะว่าหนูก็ต้องทำมาหากินกันแม่นบ่คะเพราะหนูก็มีลูกต้องรับผิดชอบนะคะ
อืม อื ม ค่ะค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะน้องเปิ้ลขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขในท้ายคลิปกันเนาะค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
อ่า
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้องเปิ้นเนาะค่ะท่านผู้ชมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าน้องเปิ้นนี่เพิ่นฝันกลางเว้นค่ะฝันกลางเว้นวันที่สองเนาะค่ะเนาะเพิ่นนอนเว้นเพิ่นว่าเพิ่นก็ฝันเห็นแม่เพิ่นค่ะมาซี้ใส่กรอบรูปค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ยืนไห้เนาะค่ะเนาะซี้ใส่กรอบรูปก็มื้อชะตาก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดค่ะท่านผู้ชมแล้วก็มื้อมรณะนี่ก็คือวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะท่านผู้ชมพอในคืนถัดมาเมื่อคืนนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมสดๆหมาดๆเลยเนาะค่ะเนาะน้องเปิ้นเพิ่นก็ฝันว่าขี่รถปิกอัพค่ะส้นหัวหน้าบ้านเพิ่นค่ะท่านผู้ชมเลขทะเบียนรถนี่ก็คือแปดหนึ่งเก้าเก้าเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะกะสำหรับคลิปนี้กะขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะกะมีเรื่องเล่าวความฝันมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังเพียงเท่านี้ค่ะคันน้องเปิ้นเพิ่นฝันเป็นตัวเลขเป็นตัวเลขสีแดงจึงคืงเด็ดๆกะจ้าปอกะสีมาติดตามให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ